ล่ากิ้งก่านะครับ วันนี้
อะไรวะ
เข้าไปอีก เข้าไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะ
สองนัดโดนนะ สองนัดพอ ตัวนี้สองนัดพอ
อู้ แดดยังร้อน
อ่ะ สามนัดพอตัวนี้
สามนัด
สามนัด
กาก เรามายิงนะ จะถ่าย ใกล้กว่านี้ก็ได้มั้ง
นี่แหละ เราสอนให้
ทดสอบฝีมือ
โอ้ย
เฉียด
สองแล้ว
สุดท้าย สุดท้าย โดนแตกแบบยิงแบบไม่ต้องลังเลมันจะโดนครับ ยิงเลย
โอ้ โอ้ ชิบหายแล้ว ถือกล้องเลยเนี่ย <laughs> สักนัดได้ไหม <laughs> เปลี่ยนคนยิง เปลี่ยนคนยิง โอ้ย
ตาหน้าเม็ดหน่อย
อ่ะ เธอสิ สักนัดสิ
อ่ะ นี่สิฮะ
โอ้ เดี๋ยวดูตากล้องยิงบ้างนะ
อ่ะ ตากล้องยิง
ต้องเดินไปใกล้ๆหน่อย นี่ก็
ไม่ ไม่ น่าจะไม่ขนาดนี้แล้ว
ถอดแว่นก่อน ถอดแว่นก่อน โอ้ มือ เอาไปครับ
ไอ้เจ้าตัวศักดิ์ศรีเขา
โอ้ย
เออ เออ เดี๋ยวจะเตยด่า อ่ะ รวน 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 มาถ่ายดิ รวน เดี๋ยว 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 จับ จับ
ถ่ายเลย
จับสองมือดิ
มือปิดกล้องหรือเปล่า มือบังกล้องหรือเปล่า
เออ เออ อ่ะ นี่ นี่
มันซูมไง
เดี๋ยวโดนบ้าง โอ้ อารมณ์เนี่ยโดน คนแตก
ดูบ้านที่มันเลยไปบ้านมุมนั้นน่ะ หยุดแรงขนาดนั้นเลยปะ
หัวแตก
โอ้โห
กระสุนแตก
ซ้อม ซ้อม ซ้อม
หมอบขี้กา
เอ้ย
ในที่สุด
แต่มันต้นหัว โอ้โห ยังตาย ยังตาย
อ่ะ ชิบหายแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่
ยิงดิ จับดิ
จับไม่ทัน
หลังจากยิงแป๊กขนาด
งามไส้
โอ้ เข้าไม่ได้เลย
สุดท้ายก็จากไป อ่อนมากเลย
ไม่ ตอนนี้ไม่ตายแล้ว
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาล่ากิ้งก่ากันนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ตามข้างทางนะครับ เดี๋ยวออกไปทางป่า อ่ะ กล้องมือถือนะก็จะโยกหน่อยนะครับ หมดเลยนะ มองได้สูงยังวะ อ้าว โดดบ่
ยังไม่ตาย ไม่โดน ไม่โดน
ไส้ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่ไกลขนาดนั้น นี่ลงนี่
ไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว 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 แถวๆ เนี้ย มันน่าจะกบดานอยู่ เขย่าอะไรสั่นนี่ เราจะได้ยินเสียงวิ่งไหม <laughs> เรียบร้อย โอ้โห พลาดอย่างแรง อยู่อย่างสูง ยิง มันโดดมั้ง โอเค ไม่ได้เลย พลาด พลาด ข้างล่าง อ่ะ ตัวอะไรเข้ารูใช่มั้ง ในรูตรงเนี้ย
เมื่อกี้ทำหินตก
หึ หินตก ตกตรงนี้นะ ชวด ได้ ตรงไหนอะ เจออีกแล้วนะครับ อ๋อ ต้องยิงจากนี้เลยมั้ย หายอะ กลัวหายอะ ยิงจากนี้เลย ให้ข้างล่างรอดูว่ามันจะหล่นไปตรงไหน เดี๋ยวๆ สูงกว่า สูงกว่า อ๋อ นี่นะ อิงอ่ะ ยิงไม่โดนนี่ เสียวหมา
อ่ะ รอบนี้โดน เดี๋ยวนะ
อุ้ย อุ้ย ไปโดนอีก โอ้โห ต้องให้ตากล้องออกโรงวะเนี่ย ไม่โดนอีก สามนัดแล้วนะครับ หลบ หลบ เอาข้างบน เอาข้างล่าง ชิบหาย เนี่ย หล่นนี่นะ หล่นเนี่ย ไอ้ชิบหาย อายชิบหายเลยเนี่ย
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ไปเร็ว เอา หลบ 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 ไอ้ข้างล่างหลบ ลูกปรายนะครับ
เดี๋ยว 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 ไอ้เจ้าอย่าเพิ่งเดิน
ต้นไม้อยู่ตรงนู้น เดี๋ยว เดี๋ยว หาลูกอยู่ โอ้โห ลูกไม่กำไว้เลย เจอบ่
เจอ เจอพี่
อยู่ตรงไหน แต่กล้องยังไม่เจอเลย อ๋อ นี่ตรงนี้มั้ง ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ที่ขามันอยู่นะ นั่นแหละ
ไม่โดน
ไม่โดนนะ
ไม่
มือแม่น 20 นัดนะครับ ถ้ายังไม่ถึงอาจจะไม่โดน ยังเจออยู่ ซ้ำ ระยะ 2 เมตร ไม่ถึงหรอก 2 เมตรอะ 50 เซน <laughs> ไม่โดนอ่ะ โอ้โห แบบอยู่แบบหัวเราะ
โอ้โห
ไม่โดน หายจ้อย งามไส้
โอ้โห
ไปต่อ โอ้โห อะไรวะ
อาจจะเจอตัวไหน
อื้อหือ ต่อไปต่อ เดี๋ยวเราดูช็อตเด็ด นั่นหล่นอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวยิง
เข้าหัวเลยครับ กี่ตัวละ โชว์หน่อย โชว์หน่อย มองไม่เห็นหรอก เดี๋ยวเขาไปดู
นี่นะพี่
หนทางอีกยาวไกล เลยเปรี้ยงเปรี้ยง ไปดูตัวต่อไป เนี่ย กล้องมือถือนะ จะโยกหน่อย ตอนนี้เวลาบ่ายโมง
มันจะเดินมาแถวนี้แหละพี่ นี่มาแถวนี้
โดนนะครับ แต่กระเด็นหล่น อย่าเพิ่งเขย่า มันจะหาย
ไหน เห็นไหม
ตกมาแถวข้างบน
ตก
มาข้างล่างแล้วนะ
กระเด็นงานเลย ยังไม่เห็นเลยไง
นี่ นี่เห็นแล้ว โอ้
โอ้โห ไหน นี่ไง มาแตก นู่น กระเด็นมาจากนู่นเลย นี่ไปดูต้นนี้ ไปเขย่าเขย่าดูน่าจะได้ น่าจะมี มันขึ้นไปอยู่สูง พอแต่เราขี่รถมอเตอร์ไซค์หาไม่เจอ มันน่าจะมีนะ เงียบกริบ นะ ลากกานะครับ นี่ไง มีเด็กอะไรนะ เด็กกระเป๋า <laughs> จะได้ถือน้ำถือขวด ถือเม็ด ส่วนผมนี่ถือกล้อง <laughs> ก็ยิงอยู่นะ โอเค มันอาจจะเขียวนิดหนึ่งนะครับ กล้องมือถือกากๆ ถ่ายได้ ผจญภัย